สวัสดีครับ Vlog นี้เราจะไปชัยภูมิ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้ไหม
เดี๋ยวก่อนทุกคน ขอเท้าความก่อนแล้วกัน หลายๆคนอาจจะตามอินสตาแกรมผมอยู่ นี่เลยสิ่งที่เกิดขึ้น กินเยอะมาก กินเยอะมากจริงๆ แล้วเวลาออกกำลังกายก็ไม่มี แล้วเราจะกลับบ้านแล้วอะต้องทำยังไงอะแม่ต้องเห็นสภาพเราอ้วนๆแน่เลย มีพุงย้อยๆ ร้องไห้ ถึงชัยภูมิแล้วจ้า ถึงชัยภูมิปุ๊บ สิ่งแรกที่เราทำก็คือ นัดเพื่อนไปกินข้าวทุกคน หิวข้าวมากๆ เราก็ยังวนเวียนอยู่กับการกินข้าวนะทุกคน นี่เลยเป็นร้านที่เราไปคำที่หนึ่งเข้าไปคำที่สองเข้าไปคำที่สามเข้าไป อ่ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทุกคน เราคิดว่ามันชักจะมากเกินไปแล้วกับการกินของเราเนี่ย เราก็เลยถามเพื่อนว่ามีคลินิกที่ไหนในชัยภูมิ ที่ทำให้พุงย้วยๆน่ารักของเราเนี่ยหายไปได้บ้าง เรากับเพื่อนก็เลยทำการค้นหาเลยทุกคน ว่ามันมีที่ไหนบ้างเด็ดๆดังๆในชัยภูมิจนสุดท้ายนะทุกคนเราไปเจอคลินิกคลินิกหนึ่ง อยากรู้ไหมว่าเป็นคลินิกอะไร ไปดูกันเลย นี่เลยครับ คลินิกนี้นะครับ ชื่อว่าดรกี้คลินิกนะครับ เป็นคลินิกเสริมความงามนะครับ มีทางการฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมนะครับ และมีสิ่งหนึ่งที่เราตามหาอยู่ นั่นก็คือการทำซิกแพคอยากรู้ว่าจะทำยังไง ไปดูกันเลย ถึงแล้วคลินิกมาง่ายมากๆ คลินิกนะครับตั้งอยู่ที่ทางออกโลตัสสาขาชัยภูมินะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในคลินิกเลยนะครับ นี่เลย นี่จะเป็นบรรยากาศภายในห้องรับรองนะครับ คือสวยมากๆ จัดออกมาได้สวยมากๆ แล้วก็คือโซฟานุ่มสุดๆ และที่สำคัญนะครับทุกคนมีอีกอย่างหนึ่งถูกใจสายกินแบบเราสุดๆ นี่เลยนะครับ ทางคลินิกนะครับก็จะมีขนมและเครื่องดื่มนะครับ ไว้บริการสามารถหยิบกินแบบฟรีๆไปได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนขอพักเรื่องกินไว้สักครู่ ถึงเวลาที่เราจะต้องไปทำซิกแพคกันแล้ว จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะทำนะครับพี่พนักงานคนสวยก็จะมาอธิบายการทำงานต่างๆ และข้อห้ามต่างๆในการใช้เครื่องนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเครื่องที่เราจะทำนี่คือเครื่องอะไรนะครับ เครื่องนี้นะครับมีชื่อว่า Tesla Sculpt นะครับ เป็นเทคโนโลยีสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูงเหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสไฟฟ้ามากระตุ้นตรงกล้ามเนื้อของเราทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยเกิดการหดตัวอย่างแรงในระยะเวลาสั้นๆ อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มความหนาแน่นและขนาดของมัดกล้ามเนื้อ รวมไปถึงช่วยสลายไขมันบริเวณรอบข้างอีกด้วย และมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราว้าวสุดๆไปเลย นั่นก็คือการทำ1ครั้งนะทุกคนจะใช้เวลาเพียง 30 นาที แต่เหมือนเราซิทอัพไป 36,000 ครั้ง เวอร์มากแม่ ทุกคนรู้เปล่าว่าไอ้เครื่องเนี้ยไม่ได้ทำได้แค่หน้าท้องที่จะสร้างซิกแพคเท่านั้นนะ มันยังสามารถทำได้กับกล้ามแขน ทำบริเวณก้น บริเวณต้นขา เพื่อกระชับสัดส่วนได้เลยนะครับทุกคน เครื่องเริ่มทำงานแล้วทำเราตกใจสุดๆไปเลย พี่พนักงานเองก็ตกใจไปด้วย มันเหมือนเรากำลังซิทอัพอยู่เก่งๆ แต่ความรู้สึกดีนะครับทุกคน ระหว่างที่รอเราทำเสร็จนะครับ พี่พนักงานคนสวยเนี่ยก็จะเอาเวย์โปรตีนมาชงไว้ให้เราดื่มหลังจากการทำเสร็จเพื่อเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ใส่ใจสุดๆไปเลย นี่เลย หลังทำเสร็จก็จะออกมาแบบนี้เลย เหนื่อยมากๆทุกคน มันเหมือนเราได้ออกกำลังกายของจริงเลยอะ หลังจากการทำทันทีนะครับ เราสัมผัสได้เลยว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องของเราเนี่ยมีความกระชับเพิ่มมากขึ้น ก็คือรู้สึกว่าเรามีซิกแพคแล้วจริงๆ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเราก็ยังมีพุงอยู่นะทุกคน แต่มันกระชับขึ้นจริงๆ ขนาดอันนี้ยังรู้สึกเลยสัมผัสได้ อยากให้มาจับ อีเก้งน้อยมาจับดูสิ